พลังงานที่ไม่พลิกแพลง เครื่องปั่นไฟเบนซิน 2,000 วัตต์จาก วีโกเทค ประหยัดทนทานและมีราคาพิเศษเพียง 5,999 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ แนะนำเครื่องปั่นไฟที่ช่างทุกท่านจะต้องมีไว้ใช้ครับ เครื่องปั่นไฟเบนซิน 2,000 วัตต์ วีโกเทค ราคาพิเศษ ลดราคาเหลือเพียง 5,999 บาท คุณสมบัติเด่นมีดังต่อไปนี้ครับ 2,000 วัตต์ 4 จังหวะ ประหยัดน้ำมัน ทนทาน สตาร์ทติดง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก ใช้งานต่อเนื่อง 4 ชั่วโมง ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เช่น พัดลม หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า แอร์ตั้งพื้น มอเตอร์ไฟฟ้า และอื่นๆ น้ำมันเบนซิน 1 ลิตร 1.30 ถึง 2 ชั่วโมง โดยเฉลี่ย ขนาดและน้ำหนัก 45.5 คูณ 61.5 คูณ 45.5 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 34.9 กิโลกรัม รับประกันและบริการ มีประกัน 1 ปี มีอะไหล่ให้บริการซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน สินค้านี้เหมาะสำหรับใช้ในทุกสถานการณ์และงานต่างๆ ที่ต้องการพลังงานสะอาด และมีความเสถียรทั้งในการใช้งานแบบปกติและฉุกเฉินครับ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ ขอบคุณครับ